สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ กันยายนนะครับว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็เริ่มมาดูความรักของชาวราศีกรกฎที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Temperance เข้ามานะครับ Temperance หรือว่าไพ่ของความรู้สึกที่ผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับ เขายืนแล้วเหมือนกับหลับตาข้างหนึ่งอะใจหนึ่งเขาก็เชื่อว่าสิ่งที่ดีๆเนี่ยจะเกิดขึ้นกับเขานะครับ กับสิ่งที่มันเสียไป ความรักที่มันผิดพลาด ความรักที่มันเหมือนกับถูกทำร้ายนะครับ เจอสิ่งที่ไม่ดีมาเนี่ย เราหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะยืนอยู่ด้วยขาของตัวเราเองนะ เหมือนกับมั่นคงขึ้นดีขึ้นนะ ชั้นไพ่ Temperance หมายความว่าการทดแทนบางสิ่งบางอย่างของชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนว่าเหมือนคุณสูญเสียบางอย่างไป เหมือนคุณสูญเสียบางสิ่งไปอะแต่ตอนนี้ คุณเริ่มยืนด้วยขาตัวเองได้แล้วนะ คุณคุณเริ่มยืนขึ้นได้ คุณเริ่มเหมือนกับอีกข้างหนึ่งข้างหลังเห็นไหม มีผลไม้ มีแครอท มีหนังสือนะครับ มีอาหารการกิน มีขนมหวาน มีสิ่งที่มันสวยงามมากมายรอคุณอยู่ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ย เหมือนเริ่มยืนได้แล้ว เริ่มลุกขึ้นสู้ได้แล้ว เริ่มเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร ลุกขึ้นด้วยขาของตัวเองนะครับ กับสิ่งที่มันสูญเสียไป กับสิ่งที่มันจบไปเนี่ย ตอนนี้เหมือนกับเราได้เปิดตาข้างหนึ่งแล้วเหมือนกับ เอ้ย เราเริ่มเข้าใจความจริง เริ่มแบบหยุดพัก นะครับ ทดแทนมันด้วยพลังใจ ทดแทนมันด้วยความรู้สึกที่สบายใจเบาใจหรือว่าเข้มแข็งมากขึ้น ฉันไพ่ไปต่อมาขึ้นมาว่า Page of Wands นะครับ หรือว่าเด็กถือไม้เท้าเข้ามา เห็นภาพของคนหนึ่งที่กำลังเดินตามหาเก็บข้าวเก็บของเนี่ย เพื่อมาหาดอกไม้ เพื่อมาหาเส้นทางของคุณนะ ผมเห็นไหมว่าความรักของชาวราศีกรกฎในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ย เหมือนมีคนเข้ามาสนใจการงานโดดเด่น มีเส้นทางชีวิตนะครับ เขาเริ่มมองเห็นโอกาสคุณ เขาเริ่มมองเห็นสิ่งดีในตัวของชาวราศีกรกฎแล้ว ฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องการงาน การเดินทางชีวิต ค่อนข้างเจอเส้นทางหรือว่ามีคนรักคนเมตตา นะครับ มีคนหลงไหล มีเสน่ห์มากขึ้น เข้ามาเหมือนกับเดินทางตามหานะครับ เก็บข้าวเก็บของอยากจะย้ายบ้านมาอยู่กับคุณ เก็บความรู้สึกดีๆมาให้ เห็นไหม เก็บข้าวเก็บของหมายความว่าหอบเงินหอบทองมาให้คุณ ฉะนั้นในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎหลายท่านนะครับ ดวงชะตาค่อนข้างจะเหมือนกับ สิ่งไม่ดีจงออกไป สิ่งดีๆจะเข้ามาแทน เริ่มเหมือนกับเด็กถือไม้เท้าหมายความว่าเริ่มเป็นที่สนใจ เริ่มมีการงานการเงินชีวิตที่ค่อนข้างจะเดินหน้าแล้ว ทำให้ดวงคุณเหมือนกับมีคนเนี่ยเอาหอบหอบเงินหอบทอง หอบการช่วยเหลือนะครับ อยู่ดีมีสุขกันเหมือนกับเขาเขามาอยู่กับคุณแบบครอบครัว เขามาอยู่คุณเหมือนกับสร้างเนื้อสร้างตัว อุปถัมภ์ สายเปย์นะครับ สายช่วยเหลือ สายดูแลอะไรเงี้ย เข้ามาเกี่ยวข้อง ฉันไพ่ไปต่อมาก็จะทำนายว่าอัศวินถือถ้วย ใบที่สามเป็นภาพของความรักความรู้สึกดีมากมายที่ชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยคุณเหมือนกับจะได้รับมันอะในช่วงนี้เหมือนกับความสุขดีๆกำลังจะเริ่มต้นและเหมือนกับสิ่งถือถ้วยหมายความว่าได้รับพบเจอคนรักที่เอาความรักมากมายมาให้คุณ เหมือนความรักอันนี้มันเต็มเปี่ยมอะมันเหมือนกับผ่านจุดที่มันเนี่ยเห็นไหม มันลอยเหนือปัญหาไปแล้วนะครับ มันลอยเหนือสิ่งไม่ดีไปแล้วมันลอยเหนือความรู้สึกที่เป็นแม่น้ำคือมันเจ็บไปแล้วร้องไห้ไหลไปแล้วความเสียใจมันหายไปแล้วความเสียใจมันจางหายไปแล้ว ฉะนั้นสิ่งถือถ้วยใบนี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้มีคนเอาความรักดีๆมาให้เอาความสุขมาให้เอาความรักมากมายมาให้คุณหมายมั่นถึงการมั่นหมายแต่งงาน ดูแลสร้างครอบครัวนะครับสายเปย์ซื้อบ้านซื้อรถเห็นไหมเอาความรักมามากมายให้กับคุณเลยช่วงนี้ความรักค่อนข้างจะมีคนเข้ามาสนใจคนเมตตาเยอะคนรักมากเยอะ นะครับและการงานจุดสนใจตอนนี้ชาวราศีกรกฎท่านเดินหน้าและมีจุดมุ่งหมายมีจุดเส้นทางมีคนเข้ามาสนใจเริ่มมองเห็นสิ่งดีๆในชีวิต และไพ่ใบต่อมา เป็นไพ่ของสิบไม้เท้าหรือ Ten of Wands เห็นภาพของคนคนหนึ่งที่พยายามแบบกำลังปัญหาตามมาอยู่คุณกำลังจะเดินไปก็จริงนะ แต่เห็นไหมครับว่าคุณยังแบกปัญหาอยู่ ฉะนั้นหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับกำลังไปมันไม่เกิดขึ้นเพราะยังมีปัญหาเพิ่งมีปัญหามาหรือว่ารู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความรู้สึกที่ตอนนี้อยู่ ฉะนั้นสิบไม้เท้าหมายความว่าปัญหาที่คุณเพิ่งเจอเพิ่งมีเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจที่จะเป็นสิบไม้เท้าหมายความว่าเฮ้ยบางทีก็ต้องหยุดนะบางทีก็ต้องพักบางทีก็ต้องวางปัญหานี้ลงนะเพราะเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่แบกปัญหาแล้วเดินตามหาคนรักแบกปัญหามาตลอดหรือว่าเจ็บหรือทุกข์มาตลอดเลยเนี่ยบางทีต้องมีไพ่ของการสิบสิบไม้เท้าหมายความว่าการพยายามทำเพื่อตัวเองบ้างนะการหยุดแก้หยุดทำร้ายตัวเองการเหมือนกับอย่าเหน็ดเหนื่อยนะครับปล่อยวางได้แล้วนะครับปล่อยวางความทุกข์ปล่อยวางความรู้สึกที่พยายามมากเกินไปเจ็บมากเกินไปท้อมากเกินไปอยากให้พยายามเพื่อตัวเองบ้างฉันสิบไม้เท้าคือการพยายามเพื่อตัวเองหรือว่าการที่เฮ้ยสู้เพื่อตัวเองบ้างนะสู้เพื่อคนอื่นมาเยอะแล้วเจ็บมาเยอะแล้วเอาปัญหาคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเยอะแล้ว ฉันสิบไม้เท้าก็ทำนายว่าคนรักของชาวราศีกรกฎหรือความรักของคุณช่วงเดือนกันยายนวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ยเหมือนความเหนื่อยล้าความทุกข์ใจที่มีอยู่เนี่ยมันเหมือนกับคนเอาปัญหามาให้คุณน่ะ ทั้งที่คุณไม่จำเป็นต้องแบกทั้งที่คุณเหมือนกับเดินออกมาได้แล้วอะแต่ที่คุณยังแบกอยู่เนี่ยก็เพราะยังคงซื่อสัตย์อยู่เห็นไหมแมวตัวหนึ่ง ยังคงซื่อสัตย์ยังคงรักเขายังคงเหมือนกับอยากจะพยายามเป็นครั้งสุดท้ายอะ ฉันใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปและอยากพยายามเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นการส่งคลิปนี้นะครับหรือบอกเขาเองนะครับหรือทำให้เขารู้ตัวว่าเฮ้ยก่อนที่จะจากกันไปก่อนที่จะเสียกันไปเนี่ยอย่างที่ อี พี ที่ผมทำนายที่ผ่านมาครับ ก้าวไม้เท้า นะครับ กลับมายังทันนะกลับมาต่อสู้เพื่อการอย่าปล่อยให้นานเกินไปอย่าปล่อยให้เราเจ็บเกินไปอย่าปล่อยให้เหมือนกับอยู่คนเดียวนานเกินไป เพราะฉะนั้น Nine of Wands หรือก้าวไม้เท้าหมายความว่าความรักของชาวราศีกรกฎที่ตัดสินใจวางกันไปแล้วเนี่ยเห็นไหมไม้เท้ามันพังไปหมดเลยปัญหาที่เข้ามาหาคุณหรือความทุกข์ที่เข้ามาหาคุณช่วงนี้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันจะผ่านไปด้วยดีขอให้ผ่านไปด้วยดีนะเหมือนที่ผมพิมพ์ตอบคุณในช่วงคอมเมนต์แล้วก็พิมพ์อวยพรคุณนะครับ มันเหมือนกับดวงชะตาของคุณเนี่ยมันจะผ่านไปด้วยดีเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไพ่ใบนี้คือบอกชาวราศีกรกฎและการทำนายให้คุณเลยแต่พอคุณผ่านไปแล้วเนี่ย ปัญหามันลงไปแล้วเห็นไหมแต่สองไม้เท้าหมายความว่าคนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ยมักจะกลับมาตอนที่สองไม้เท้าหมายความว่าจากไกลเกินนานแล้วคุณออกมาจากปัญหาแล้วคุณเริ่มหายความทุกข์คุณเริ่มปล่อยวางความทุกข์แล้วเหมือนที่ผมทำนายให้เนี่ยเหมือนคุณเริ่มจะผ่านไปด้วยดีเหมือนคุณผ่านไปด้วยดีแล้วเนี่ยเก้าไม้เท้าคือคนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ย มีไพ่ขึ้นมา เจ็ดดาบกลับมาย้อนเวลา กลับมาใส่ผ้าคลุมแอบนะนี่คือการแอบเป็นการเป็นไพ่เจ็ดดาบหมายความว่าคนรักของคุณเป็นนักคนที่ทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดนอกใจทำร้ายคุณก่อนนะครับหรือโกหกหลอกลวงทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณเอาไว้แต่เจ็ดดาบหมายความว่าคนเนี่ยคนนี้ก็กลับมาด้วยความเจ็บอะเห็นไหมเขาหอบดาบกลับมาด้วย ผมหมายว่าคนที่ทำร้ายคุณไปสุดท้ายก็จะกลับมาเจ็บกลับมาเสียใจและกลับมารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่น่าทำกับคุณอย่างนั้นเลยนะ และเจ็ดดาบหมายความว่าตอนนี้เหมือนกับคนรักของคุณมีการกลับมาแอบมองแอบส่งกลับมาเรียกร้องความสนใจ ตอนที่คุณเนี่ย สามถ้วยแล้วครับการเฉลิมฉลองแล้วอะ ฉะนั้นสิ่งดีเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนหมายความว่าคุณมีการงานมีเพื่อนมีคนรักตอนนี้เหมือนกับมีพลังงานดีๆเข้ามาเยอะ ทั้งเรื่องความสุขในการที่เฉลิมฉลองซื่อสัตย์ มีคนที่เข้ามาเหมือนกับความสัมพันธ์ใหม่ๆและมีความรักการงานที่เขาน่าจะเหมือนกับมันผ่านอุปสรรคมันผ่านปัญหาไปเริ่มมีการงานที่ดีขึ้นเริ่มมีเป้าหมายในชีวิตเส้นทางที่สวยงามแล้วแต่ปัญหามักจะกลับมาหาเราย้อนกลับมาเสมอเพราะ สามถ้วยเวลาคุณดีทีไรเวลาคุณมีความสุขทีไรเนี่ยอย่ากลับไปย้อนให้ใครทำร้ายเราอีก นะครับฉะนั้นเจ็ดดาบหมายความว่าใครก็ตามที่คิดจะทำร้ายคุณอยู่สุดท้ายเขาจะต้องคิดได้ก่อนที่จะ เจ็ดดาบกลับมาไม่ได้แล้วกลับมาก็สายเกินไปนะครับกลับมาก็เหมือนกับคุณไม่เอาแล้วอะ ฉะนั้นเจ็ดดาบหรือ Seven of Swords ใบนี้หมายความว่าคนที่เลือกที่ทำร้ายคุณไปแล้วเนี่ยสุดท้ายเขาจะกลับมานั่งอ่านหนังสือเรื่องราวต่างๆมากมายเลยเห็นไหมครับแต่เขากลับมาทำร้ายคุณไม่ได้เขาจะแพ้ภัยตัวเองผมทำนายให้แบบนี้ ฉะนั้นดวงชะตาของชาวราศีกรกฎคืออะไร เดือนกันยายนวันที่สิบห้าถึงสามสิบกันยา คุณจะมีความรู้สึกดีๆเข้ามา มีความรักที่ดีเข้ามาเริ่มเจอการงานการเงินชีวิตเริ่มดีขึ้น ผ่านความทุกข์แล้ว ใครที่ยังไม่ผ่านหรือยังอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับมันจะต้องผ่านไปแน่นอนไม่มีอะไรอยู่กับเราไปตลอดชีวิตและมันจะผ่านไปด้วยดีนะไพ่ใบนี้คือบอกแบบนั้นมีโอกาสเจอความรู้สึกดีๆสามถ้วยคนเข้ามา support สายเปย์สายอุปถัมภ์ถึงขั้นแบบซื้อบ้านซื้อรถนะครับสร้างบ้านสร้างเรือนทางไกลทางเดินทางทางโซเชียลแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าได้ถูกความรักเนี่ย เต็มไปเปี่ยมเลยเต็มไปหมดเลยการมั่นหมายแต่งงาน in love มากๆเลยช่วงนี้แต่คนรักที่จากไปหรือทำร้ายคุณไป เจ็ดดาบกลับมาอิจฉากลับมาแอบมองแอบส่งกลับมาเรียกร้องความสนใจกลับมาแบบจ้องจะสร้างเวรสร้างกรรมอะนะครับก็เลยตอบว่าใครก็ตามที่คิดจะกลับมาเนี่ยไพ่เป็นนี่คือไพ่ของการแนะนำเลยนะว่าห้าดาบ กลับมาให้ทันกลับมาตอนที่ยังรักกันอยู่ตอนที่ยังทนอยู่ตอนที่ยังยอมอยู่ เพราะห้าดาบหมายความว่าคนรักของชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยเป็นคนที่คิดว่าสามารถจะไปกับคุณเมื่อไหร่ก็ไปจะมาก็มาคิดแบบเนี้ยเขาอีโก้ค่อนข้างเยอะหรือว่าเป็นคนที่มั่นใจตัวเองว่าอยากทำอะไรก็ทำอ่ะ ฉัน Five of Swords หมายความว่าคนที่กำลังทำร้ายคุณอยู่ตอนนี้เหมือนเขารู้นะว่า เขาทำร้ายคุณได้เขาก็ทำโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังทำร้ายคุณด้วยความรู้สึกที่ว่าคุณเสียใจคุณเจ็บเดี๋ยวคุณก็จะไม่อยู่แล้วนะตรงนี้ นะครับแล้วพอเขาเสียคุณไปแล้วอะ เขาก็จะเหมือนกับเสกดาบขึ้นมาเต็มไปหมดเขาก็จะเจ็บปวดเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะคนที่ทำร้ายคุณได้เขาก็ทำร้ายตัวเองได้เขาก็ทำร้ายคนอื่นได้ นะครับฉันคนนี้เป็นไพ่ห้าดาบหมายความว่าคนรักของชาวราศีกรกฎสุดท้ายเนี่ยที่นอกใจไปหรือทิ้งคุณไปหรือทำไม่ดีคุณไปเนี่ย เขาจะแพ้ภัยตัวเองสุดท้ายต่อให้เขากลับมาเนี่ยเขาก็แพ้ให้กับความรักให้กับสิ่งดีๆที่คุณเคยทิ้งเอาไว้เทมปูแลนด์เห็นไหมครับคุณเคยยอมเขาเคยรักเขาเคยดีกับเขาเนี่ยเขาพ่ายแพ้ต่อใจคุณนะ ฉันไพ่ไปต่อมาเป็นไพ่ The Devil เข้ามาหมายความว่าพลังงานที่มันชั่วร้ายพลังงานที่มันโดนหลอกหรือโกหกนอกใจเนี่ย The Devil หมายความว่าการที่คุณอาจจะตัดสินใจที่จะไม่เอาแล้วไม่กลับไปแลกเปลี่ยนไม่กลับไปแล้วต่อให้รักแค่ไหนอะแต่ The Devil หมายความว่า ผิดครั้งเดียวก็พอแล้วนะครับเราคงไม่เชื่อใจใครสักคนหนึ่งอีกแล้วแหละเพราะไพ่ Hierophant หมายความว่าการที่ปิดพลังงานลบๆนะครับปีศาจซาตานคนชั่วคนเลวเนี่ยเราไม่เอาแล้ว ไปเจอ Hierophant ดีกว่าหมายความว่าถ้าเกิดเขาจะกลับมาเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนเป็นคนดีซะนะกลับมากลับใจซะนะกลับมาเป็นความรัก Hierophant ซะนะ กลับมาสัมผัสหัวใจกลับมาความรักที่เคยดีต่อกันเป็นครอบครัวทำตามคำมั่นสัญญาทำตามสิ่งดีซะนะก่อนที่จะ The Devil หมายความว่าก่อนที่เขาจะหลงผิดก่อนที่เขาจะไม่เหลือแม้กระทั่งเงินทองหรือว่าไม่เหลือสิ่งดีอีกต่อไป ฉะนั้น The Devil กับไพ่ Hierophant หมายความว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านจะเปลี่ยนจากคนที่มันไม่ดีเนี่ย พลังงานที่ไม่ดีเปลี่ยนจากร้ายเนี่ยกลายเป็นดีขึ้นมา Hierophant มีโอกาสถึงจะความรักที่แต่งงานมั่นหมายสัญญา นะครับผูกไม้ข้อมือผูกข้อไม้ข้อมือนะครับ Hierophant คำแต่งงานสัญญาตามโต๊ะอิหม่านะครับและไพ่ Hierophant หมายความว่าการครองรักคู่แท้รักแท้ที่ดีกับคุณจริงๆที่เป็นคู่แท้จริงนะครับและเป็นสิ่งดีในชีวิตของคุณนะมากกว่าสิ่งที่ The Devil กลับมาก็ทำร้ายกลับมาเพราะเรื่องเงินเห็นไหมถือเงินมาแล้วกลับมาเพราะไปไม่รอดก็เลยกลับมาขอความรักขอความเห็นใจขอการช่วยเหลือดูแลฉันคุณคงเปิดรับสิ่งดีๆซะเปลี่ยนจากร้ายเป็นดีซะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปและขอให้ผ่านไปด้วยดีนะ ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ